การแข่งขันกีฬาสี HeHaa TV ปี 2022 ภารกิจแรกก็โหนท้ามฤตยูเลย มาดูกันว่าสีไหนจะชนะแล้วก็สีไหนจะอ้วกจะกรี๊ดกันบ้าง
นิดเดียวนิดเดียว
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ภูแก้วแอดเวนเจอร์แล้วนะคะ วันนี้นะเราจะมาทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะตามพวกเราไปดูดีกว่า แต่ว่าเราจะแบ่งเป็นทีมกีฬาสี
คู่จิ้นอันนี้เป็นกีฬาสีคู่จิ้นปกติมันจะเป็น4 คนไง
แต่นี่เป็นคู่จิ้นนะคะ เพราะว่าเราจะแข่งแบบว่าคู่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 อย่างนี้
ถูกแล้วก็คือในคู่คู่เนี่ยสามารถแบบว่าผัดกันได้อะไรอย่างนี้มีทั้งหมด4 คู่และที่สำคัญมีเงินรางวัล
10,000 บาท เท่ากับว่าผู้ชนะมี2ทีมนะ เพราะว่าเราแข่ง 2-2 กับ 2-2 3 3 3 4 5 9 9 9 9 9
ว้าวเก่งมาก
น้องพูดได้แล้ว ที่พูดมาก็มีเหตุผล
เอางี้ดีกว่าเราไปด่านแรกของเราเลยดีกว่านะคะไปกันเลย ด่านแรกของเราเป็นอะไร
Giant Swing นั่นเองค่ะทุกคน
ภารกิจที่1โหนท้ามฤตยูใจแอนสวิง กระโดดหอที่ความสูง 20 ฟุต และโยนลูกบอลทำคะแนนให้ลงตะกร้า สีไหนที่ทำคะแนนได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะ
เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะซีจากฝั่งนู้น
ผมจะปาตั้งแต่ตรงนี้ลงไป
เริ่มเลย
ปาอย่างนี้เลย5 ลูกเก็บเองค่ะ
อย่ามองที่พื้นสิ
ไม่เอา ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วพูดตรง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจริงๆ
อย่าว่าแต่มึงเลยกูเปลี่ยน
ไม่เอา พี่หนูไม่เอาแล้วได้ไหม หนูไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้
โอ้โหแล้วถ้าผมลงไปแล้วแบบผมปล่อยมือ
ปล่อยมือกลางแขนได้ครับ
โอ๊ยมึงกูกลัว มึงลองไปยืนดิ
ผู้กล้า
ผมเป็นตัวละครลับ
เมใจป๊อตใจอ่อนแอ เปลี่ยนเป็นเจมส์
คือลงไปแกว่งแล้วก็โยนเหรอพี่
มีคนหาย
ทำไมชีวิตเราต้องมาทำอะไรอย่างนี้วะพี่บางทีนั่งกินหมูกระทะอยู่บ้านก็ดีแหละ
ย่อครับยกแขนขึ้นในตัวด้านหลังพร้อมนะครับย่อลง ย่อลงอีกครับ
โอ้โห
ซีนย่อเข่าลง
เฮ้ยไม่กล้าปล่อยมือ เอ็มเจกูอยู่ไหนเนี่ย
เอาดิ
ย้อน
โอ้พี่
ข้าวมึงรู้ไหมว่ากูนั่งคิดตั้งนาน
ไอ้เหี้ย
อุ้ย ข้าวเป็นไร
กูนั่งคิดตั้งนานว่าเนี้ยมีไว้ทำอะไร
นั่งคิดตั้งนานว่ามันไม่ทำ
มันคือดังวู้
มองไม่เห็นขอโทษ
ดูไม่น่ากลัวเลยนะ
ไหนวะบอลหาย
อยู่นมอยู่ตรงนม
โยนไปไหนโยนไปไหน โอ้ย อีกสองลูกบอล
2 3 2กูพยายามแล้ว
หมดแล้ว
แต่เราได้สอง
ถ้าเป็นลูกเดียวที่โยนไปไหนไม่รู้
เข้าใจเว้ยกูเข้าใจมึง กูโคตรเข้าใจมึงอ่ะมันเนี่ย
บิ๊กบาเทอร์
เอ้ยพอลงไปก็ ก็กลัวอยู่กลัวลูกเดียวเลย
ใส่ข้าว
แบบบุบเหมือนตกอ่ะ
ใส่ข้าวใส่ข้าว
ความรู้สึกมันเป็นยังไง
จะบอกให้ดีอ่ะมันก็เหมือนตก
มันวูบเลยเหรอ
ใส่ข้าวใส่
โอ้ยวูบเลยโอ้ย
นิดเดียวเว้ย
สำหรับมึงไงกับกู
เฮ้ยโหมึงไม่กูเหรอกูยังไม่อยากลงเลยตอนแรกอ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้กูดังปังเมื่อกี้เรียบร้อยเลยกูหัวใจ
พี่เขาบังคับให้ผมลง
ไอซีน
รู้สึกเป็นไงวะ
ก็มันก็จะแบบวูบแล้วก็พื้นหายแบบหายไปเลย
หายชิบหาย
กูตอนแรกกูนึกว่าจะแค่เอ็นแล้วก็ให้เขาจะแบบปล่อยเชือกแล้วก็เราหล่นลงไปจ้ะแต่แม่งพื้นแม่งเข้ามากูไม่ได้ดูตรงนี้เว้ยพื้นแม่งแบบเข้ามาแล้วเท้ากูลอยอยู่เท้ามันจะแข็งเว้ยเหมือน
เคยดูการ์ตูนแบบต่างประเทศ
ทอมแอนเจอรี่อ่ะทอมแอนเจอรี่มึงนึกถึงทอมแอนเจอรี่อ่ะอันนี้ตอนนี้แม่งตกเขียวอ่ะแล้วแม่งค้างอยู่กลางอากาศอ่ะ
เหมือนที่พี่เขาบอกตอน
กูไม่ได้เป็นทอมแอนเจอรี่ไงมึงบ้าเหรอ ยี่ค่ะ
กูก็ไม่รู้ว่าพื้นมันหายไปตอนไหนกูไปแล้วอ่ะ
พี่อย่าพี่ แม่ ไม่กล้า
เฮ้ย ถึงขั้นนี้แล้วข้าวไป
ไม่ที่กูอ่ะพื้นหายนะเด็ดตรงเดียวเลย ตอนลงอ่ะไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเอามาไปต้องดึง
พี่โน
จับไปเลยไปจับ
มือถ้าแบบกูไม่มีแรง
จับสิครับไปจับ
ไปจับไปจับ
เอออะไรนะพี่
มองไปข้างหน้าจะไปอย่ามองไปด้านล่าง
มองไปไกลอะสู่ความมองไว้ไกล
โอ้โหมันโอ้โหพี่
ขออนุญาตนะ
ไม่ได้ข้าว
โอ้โหพี่หนูมันใส่แล้วว่าหนูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอย่าเล่นมุกไอ้เมย์อย่า
อันนึงพี่ใจเย็นเฮ้ยอุ้ยมันหนักอะมันหนักอะพี่มันหนัก
ยกแฮนด์ขึ้นนะ
มันไม่หนักความรู้สึกมันหน่วงมันจะพางไปข้างหน้าไงมันจะพางไง
กูหนักเนี่ย
จับไว้จับไว้
ผมก็จับก็รู้สึกไง
กูเป็นกระเทยไอ้กูเป็นผู้หญิงเฮ้ยหนูกลัวมันโน้มออกไปข้างหน้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูข้าวกูทำใจเรียบร้อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่างนี้ปุ๊บ
ออกไปจับเลย
เออ
จับเต็มมือ
เออมันไม่ถึงไงพี่มันไม่ถึงเนี่ย
ยืนตัวตรง
เนี่ยมันถึงได้เลยไม่เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
ยังไว้จับเขารีบจับเขาจับเขาจับ
แป๊บนึงพี่
จับเลยจับ safe จับ safe ไว้จับไว้ก่อน safe ไว้จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนจับ safe ไว้ก่อนเข้า safe ไว้ก่อนอันตราย
ต้องพื้นเริ่มมีหนาม
จับไว้
โอ้พี่เดี๋ยวเพิ่งดึงนะ
มันยังไม่ดึงเขาต้องให้มึงจับก่อนจับก่อน
เดี๋ยวพอจับปุ๊บปุ๊บ
ไม่
เหมือนกูอ่ะกูจับอยู่อ่ะครึ่งนาทีครึ่งนาที
พูดทำไมอ่ะ
เกี่ยวอะไรกูก็แค่บอกประสบการณ์เฉย
พี่เตรียมตัวแล้วอ่ะ
มองไปสูงๆข้ามองฟ้าข้าจงมองฟ้า
มองหน้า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 
มองฟ้ามองฟ้า มองฟ้ามองฟ้า
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอ
จับไว้จับไว้จับไว้
นิดเดียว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 
เดี๋ยวเมื่อกี้มันหันมาแล้วพี่ก็ปล่อยเลย
ไอ้เจมมันชอบเล่นอะไรแบบนี้มาแล้วเหมือนคนตายนะ
กูไม่กล้ามากูไม่กล้าจับเลยอ่ะ เดี๋ยวมองไม่เห็นแล้ว
โอ้ยเจมันหลุดอีกแล้ว เจกลับไปก่อน
เจฮัลโหล
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เยอะไปเลย เบาๆ
จะอ้วกแล้วกู
อ้าวแม่งออกหมดเลย3 2 3 2แก้วขอโทษ
รับได้ทุกลูกเด้งออกหมดเลยอ่ะ
ไม่เอา
พี่ จะอ้วกแล้วกูจะอ้วกแล้ว หยุดให้หนูหน่อยพี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจะอ้วกแล้ว
ก็เดี๋ยวสรุปนะคะรอบสองนะคะพี่ข้าวก็เป็นฝ่ายชนะนะคะ3ต่อเท่าไหร่
2
3-2นะคะอันนี้เมย์รู้สึกว่ารับได้ทุกลูกเลยเนาะมันเด้งออกเนาะ
รับไม่ได้ตะกร้าโหงตะกร้าน่าจะลึกประมาณนี้
ไม่ได้เรื่อง
แล้วก็ตาแรกซีนเป็นฝ่ายชนะนะคะใช่3-2เหมือนกันนะคะไปเดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็น ปีนผานะคะทุกคนค่ะ
ใน EP ต่อไปการแข่งกีฬาสียังมีกิจกรรมให้แข่งกันอีก 3 รายการ นั่นก็คือปีนผา ถือแก้วน้ำโหนสลิง วิ่งลูกบอลยักษ์กลางน้ำ ยิงธนู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย